รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษา พบกันในรายวิชาสังคมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา 4 หัวข้อเรื่องนั้นได้กล่าวถึงภูมิภาคทั้ง 6 ภูมิภาค ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะฮะ ผมขอเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สักนิดนึง นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการแบ่งภูมิภาคของประเทศไทย เป็นการแบ่งตามระบบการแบ่งแบบ 6 ภูมิภาค ของคณะกรรมการภูมิศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โดยเสนอขอความเห็นชอบต่อคณะรัฐมนตรีเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ถือว่านานพอสมควรแล้วนะฮะสำหรับการแบ่งภูมิภาค 6 ภูมิภาคอันได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ นะครับ สำหรับบทเรียนในวันนี้นั้นนะฮะ เราจะมาพูดถึงในบทที่ 5 เรื่องของความสำคัญของการดำรงชีวิต ให้สอดคล้องกับทรัพยากรในประเทศไทย ก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้ ได้กล่าวไว้แล้วว่าประเทศไทยนั้นมีความแตกต่างกันทางด้านศักยภาพ เช่น ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ซึ่งทำให้แต่ละภาคมีทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกัน และด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลให้ประชากรในแต่ละภูมิภาคเนี่ยประกอบอาชีพแตกต่างกัน ภาคเหนือ นะครับ ภาคเหนือซึ่งอยู่ส่วนบนสุดของประเทศไทย เป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติ อยู่ในเกณฑ์ที่สูง มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทิวเขาสลับกับที่ราบลุ่ม ทรัพยากรดินของภูมิภาคนี้ มีทั้งดินที่ราบ ดินที่น้ำท่วมถึง และดินที่ค้างค้างจากการกัดกร่อน ในส่วนของทรัพยากรน้ำ นะครับ ทรัพยากรน้ำเนี่ยปกติจะแบ่ง ออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือน้ำที่อยู่บนผิวดิน นะครับ น้ำบนผิวดินเนี่ยอย่างเช่นแม่น้ำลำธารหนองบึง รวมทั้งเขื่อนและอ่างกักเก็บน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วย นะครับ เรานับเป็นน้ำบนผิวดิน ในส่วนที่2เนี่ยก็คือน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินเนี่ยก็คือน้ำบาดาล ซึ่ง มนุษย์ หาวิธีการใช้งานน้ำบาดาลโดยการ ขุดบ่อบาดาลลงไป เพื่อดึงน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ นะครับ ภาคเหนือเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่สูง ทรัพยากรน้ำ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์สูงเช่นกัน แต่ในบางพื้นที่ก็มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอ นะฮะโดยเฉพาะพื้นที่สูงทั้งหลายพื้นที่ภูเขา นะครับ ทรัพยากรแร่นะฮะของภาคเหนือนะครับจากข้อมูลประทานบัตรเหมืองแร่ที่ดำเนินการในภาคเหนือย้ำนะครับว่ายังคงดำเนินการอยู่นะฮะ ก็จะประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนและอุตรดิตถ์ เรียกได้ว่าการทำเหมืองแร่เนี่ยมีอยู่แทบทุกจังหวัด ด้วยความที่ว่าภูมิภาคเหนือเนี่ย เป็นชั้นหินเก่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุค่อนข้างสูง เหมืองแร่จึงมีการทำในทุกจังหวัดนะครับ ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับแร่ที่สำคัญในภาคเหนือเนี่ย ผมได้แปะ QR code เอาไว้ ให้นักศึกษาได้ไปศึกษาต่อนะครับเพิ่มเติม ซึ่งเป็นข้อมูลแร่สำคัญในภาคเหนือจัดทำโดยสำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เขต 3 จัดทำเมื่อปี 2552 นะครับ ทรัพยากรป่าไม้ ภาคเหนือเนี่ยมีอัตราป่าไม้ต่อพื้นที่เนี่ยมากกว่าทุกภาคในประเทศไทย มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับ โดยข้อมูลสารสนเทศของกรมป่าไม้เนี่ยระบุไว้ว่าพื้นที่ป่าไม้ในภาคเหนือเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น 56,480,932 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 52.55 ของประเทศไทย ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยว เนื่องด้วยมีธรรมชาติที่สวยงามมีทั้งน้ำตกวนอุทยานถ้ำบ่อน้ำร้อน เรียกได้ว่าภาคเหนือเนี่ยครบเครื่องด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไม่ใช่เฉพาะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แต่ทรัพยากรด้านวัฒนธรรมของภาคเหนือเนี่ย ก็มีการเก็บรักษา สืบทอดกันมาอย่างดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวของภาคเหนือได้เป็นอย่างดี เป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ประชากรของภาคเหนือเนี่ย สำหรับประชากรในภาคเหนือเนี่ย นะครับ ภาคเหนือของประเทศไทยเป็นภูมิภาคที่มีประชากรเบาบาง แม้ว่าจะมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แต่ประชากรถือว่ายังน้อย นะครับเนื่องจากภูมิประเทศที่เป็นทิวเขาสลับกับที่ราบ จำนวนประชากรจึงไปกระจุกกันอยู่ในที่ราบเสียเป็นส่วนใหญ่ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ราบเนี่ยไม่พอสำหรับการอยู่อาศัยของประชากรทั้งหมดก็มีการบุกรุกที่ผืนป่า ซึ่งเป็นการบุกรุกโดยถูกกฎหมายนะฮะ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับ แต่มันทำให้พื้นที่ป่านี้ลดลงเมื่อพื้นที่ป่าลดลง ปริมาณน้ำ ฝนที่จะลงมาก็จะลดลงตามลงไปด้วย นะครับ ภาคเหนือก็อย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิภาคของประเทศไทยที่สามารถรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลย นะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีทานสลากนะฮะ ประเพณีลอยกระทงเป็นต้น นอกจากนี้เนี่ย ยังมีชาวไทยภูเขา อยู่หลายเผ่านะครับ เช่นเผ่าม้ง มูเซอร์ เย้า ลีซอ อีก้อ กะเหรี่ยง เป็นต้นนะฮะ โดยจังหวัดที่มีชาวไทยภูเขามากที่สุดก็คือจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย และแม่ฮ่องสอน ชาวไทยภูเขากลุ่มนี้จะอาศัยอยู่ในพื้นที่สูง ดำรงชีวิต เข้ากันกับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ นะครับ การประกอบอาชีพ ของประชาชนในพื้นที่ราบลุ่มของภาคเหนือก็จะมีการทำนา ในการทำนาเนี่ยก็มีการทำนาทั้ง ข้าวเจ้าและข้าวเหนียว ปลูกด้วยกันทั้งสองนะฮะ เนื่องจากภาคเหนือเนี่ยมีดินที่อุดมสมบูรณ์ก็อย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่าดินที่เกิดจากการกัดเซาะกัดกร่อนของชั้นหินเก่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุ นะครับ มีการชลประทานที่ดีนะฮะสามารถทำนาได้ปีละ2ครั้ง แต่ผลผลิตเนี่ยยังน้อยกว่าภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจาก นี้ยังมีการประกอบอาชีพทำสวนทำไร่ทั้งข้าวโพดถั่วเหลืองถั่วลิสงหอมกระเทียมอ้อยลิ้นจี่ลำไยเป็นต้น อีกทั้งยังมี พืชเมืองหนาวนะครับ ซึ่งนักศึกษาสามารถไปหาข้อมูลได้จากสารานุกรมไทย นะครับ อุตสาหกรรมในภาคเหนือเนี่ยเนื่องจากภาคเหนือมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ภาคอุตสาหกรรมในภาคเหนือจึงเกี่ยวข้องกับการ ผลิต เกี่ยวข้องกับผลผลิตในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นยาสูบอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารกระป๋อง หมายถึงในภาคของอุตสาหกรรมนะฮะ แปรรูปผลิตผลที่ได้จากท้องถิ่น อุตสาหกรรมพื้นเมืองนะฮะ เนื่องด้วยภาคเหนือสามารถ คงความเป็นอัตลักษณ์ไว้ได้อย่างดี อุตสาหกรรมท้องถิ่นซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ส่งผ่านรุ่นสู่รุ่นนี้จึงได้รับการสืบทอด เช่นการทำเครื่องเขิน เครื่องเงิน การแกะสลักเป็นต้นนะ ที่สำคัญเลยนะครับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจึงเน้นไปในทางทัศนียภาพที่สวยงาม มีโบราณสถานมากมาย มีวัฒนธรรมที่ได้รับการเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี สืบทอดเอาไว้อย่างดีนะครับ นั่นคือภาคเหนือ ต่อไปนะครับ ภาคตะวันตก ภาคตะวันตกเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีลักษณะภูมิประเทศคล้ายกับภาคเหนือ คือมีทิวเขาสูงสลับกับพื้นที่ราบ ซึ่งทิวเขาส่วนใหญ่เป็นหินปูน พบมากในจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และเพชรบุรี อีกทั้งยังประกอบไปด้วยหินดินดาน หินแกรนิต และก็หินทราย เป็นภูมิภาคที่ต่อเนื่องมาจากภาคเหนือนะฮะ ทรัพยากรดินในภาคตะวันตกนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากการผุพังของหินปูน ทำให้มีสภาพเป็นด่าง มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก นะครับ ทรัพยากรน้ำก็เช่นเดียวกัน ทั้งน้ำผิวดิน แม่น้ำ ลำธาร หนอง บึง และอ่างกักเก็บน้ำต่างๆในภูมิภาค นะครับ ภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคที่มีฝนตกน้อยเพราะมีทิวเขาตะนาวศรีและทิวเขาถนนธงชัยขวางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ทำให้ฝนตกบนภูเขามากกว่าที่ลุ่ม ทรัพยากรป่าไม้จึงอุดมสมบูรณ์นะครับ นอกจากนี้ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหุบเขาจึงเหมาะอย่างยิ่งในการสร้างเขื่อนซึ่งเขื่อนที่สำคัญก็อย่างเช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนเขาแหลมเขื่อนแก่งกระจานและเขื่อนปราณบุรี นะครับ สำหรับน้ำใต้ดินในภูมิภาคนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับบ่อบาดาลก็มีใช้นะฮะแต่ไม่มากเท่ากับภาคกลาง นะฮะ ทรัพยากรแร่นะครับสำหรับภาคตะวันตกเนี่ย ซึ่งมีทั้งหินอัคนีหินแปรเป็นส่วนสำคัญ ทำให้พบแร่ดีบุกทังสเตนตะกั่วสังกะสีและหินแร่มีค่าทั้งหลายซึ่งเราเรียกว่าแร่รัตนชาติก็พวกพลอยพวกเพชรอะไรทำนองนี้ นะฮะทับทิมบุษราคัม ข้อมูลเรื่องแร่นั้นเนี่ยมีข้อมูลสรุปโดย ภาควิชาวิศวกรรมเหมืองแร่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งแร่ของประเทศไทย ตาม QR Code ที่ผมแปะเอาไว้ให้นี้นะครับเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ ข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยจะมี ในเรื่องของ แร่ที่สำคัญของประเทศไทยอยู่ในภูมิภาคไหนมีมากในภูมิภาคไหนมีน้อยตรงไหนตรงไหนไม่มีตรงไหนมี นะเข้าไปศึกษากันได้นะครับ เดี๋ยวโค้ดในส่วนนี้ก็ผมขึ้นเอาไว้ให้นี้ ทรัพยากรป่าไม้นะครับของภาคตะวันตกเนี่ย มีความหนาแน่นของป่าไม้เป็นรองมาจากภาคเหนือเพราะมีความต่อเนื่องมาจากภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีป่าไม้หนาแน่นมากที่สุด ซึ่งข้อมูลก็ อันเดิมอันนี้ลิงก์เดิมนะครับ QR code เดิมที่ ระบุเอาไว้ที่แปะเอาไว้ให้ดูในส่วนของภูมิภาคภาคเหนือนะฮะเอาไปเปรียบกันได้เอาไปเปรียบเทียบได้ นะครับพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทย นะ ด้านทรัพยากรการท่องเที่ยวเนี่ยของภาคตะวันตกก็เช่นเดียวกับภาคเหนือที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติทั้งภูเขาถ้ำน้ำตกอุทยานแห่งชาติแม้กระทั่งเขื่อนก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน นะฮะเมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ยในภาคตะวันตกเนี่ย ผมจะนึกถึงจังหวัดกาญจนบุรี นะฮะ ในส่วนของประชากร ภูมิภาคตะวันตกเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีความหนาแน่นของประชากรน้อยที่สุดนะฮะ ซึ่งข้อมูลในปีพุทธศักราช 2558 เนี่ยระบุเอาไว้ว่าประชากรในภาคตะวันตกทั้งภูมิภาคนะครับ มีทั้งสิ้น 3,381,719 คน เฉลี่ยแล้วตกที่ 63 คนต่อตารางกิโลเมตร นะฮะ ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีประชากรน้อย นะครับ การประกอบอาชีพของประชากรเนี่ยภาคตะวันตกซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับที่ราบอาชีพส่วนใหญ่จึงเป็นอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งอาชีพ ที่สำคัญ ก็คือไร่อ้อยสับปะรดข้าวโพดมันสำปะหลังฝ้ายองุ่นนะ การประมงก็มีการประมงน้ำจืดนะครับกระทำกันก็ในเขื่อน นะฮะ มีการทำนาด้วยในด้านปศุสัตว์ก็จะมีการเลี้ยงโคนมนะครับ ด้านอุตสาหกรรมท้องถิ่นก็จะมีการทำโอ่งนะฮะพูดถึงโอ่งนึกถึงอะไรนึกถึงราชบุรีครับโอ่งราชบุรีนะฮะ การทำเหมืองแร่เนี่ยก็จะมีทั้งดีบุกทังสเตนตะกั่วสังกะสีแล้วก็พวกแร่รัตนชาติหินมีค่าทั้งหลาย นะครับ ต่อไปภาคกลางนะครับภาคกลางเนี่ยนับเป็นภูมิภาคที่มีความกว้างใหญ่ที่สุดในบรรดา6ภูมิภาคเพราะประกอบไปด้วยทั้งหมด21จังหวัดถือว่าเยอะนะครับภูมิประเทศเนี่ยเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเพราะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านทำให้เกิดตะกอนทับถมดินจึงมีความสมบูรณ์สูงนะครับภาคกลาง เนี่ยแบ่งเขตย่อยได้2เขตนะครับ ก็คือในส่วนของภาคกลางตอนบนนับตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นไปจรดพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมีลักษณะแบนราบ และมีที่ราบลูกฟูก ที่มีลักษณะขรุขระต่างระดับกัน ตั้งแต่ 14 ถึง 15 เมตรนะครับ ที่ราบลูกฟูกคืออะไร ที่ราบลูกฟูกเนี่ยก็คือ พื้นที่ราบที่จะมีเนินเขา สูงประมาณตึก 2-3 ชั้นนะฮะเป็นประปรายนะครับก็จะมีเนินสูงเนินต่ำเป็นที่ราบสลับเนินเขาเล็กๆนะฮะแต่ไม่ใช่ภูเขาสูงนะครับนั่นคือที่ราบลูกฟูก ภาคกลางตอนล่างนะครับตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาจรดอ่าวไทยนะฮะซึ่งเป็นบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตะกอนแม่น้ำเป็นเขตที่เหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างมากนะครับดินตะกอนทับถมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชขึ้นดีนะครับทรัพยากรก็ดินก็อย่างที่บอกนะครับว่าภาคกลางเนี่ยมีดินที่อุดมสมบูรณ์มากกว่าภาคอื่น เพราะเกิดจากการทับถมของโคลนตะกอนที่มากับแม่น้ำ จึงเหมาะแก่การทำการเกษตรโดยเฉพาะการทำนา นะ ถามว่าทำไมทำนาดี เพราะว่ามันเป็นดินตะกอนดินโคลนทับถมกันนะครับอุ้มน้ำดีแร่ธาตุเยอะ นะทรัพยากรน้ำนะครับภาคกลางเนี่ยมีแม่น้ำสายสำคัญ เช่นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีน้ำไหลตลอดทั้งปีนอกจากนี้ยังมีทะเลสาบขนาดใหญ่เช่นบึงบอระเพ็ด ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก อีกทั้งยังมีบ่อบาดาล แหล่งน้ำบาดาลอุดมสมบูรณ์นะครับมีมากที่สุดในบรรดา6ภูมิภาคทั้งหลายเพราะว่าภาคกลางเนี่ยมีลักษณะเป็นแอ่งนะครับเข้าสู่ทรัพยากรแร่นะฮะเนื่องจากว่าภาคกลางเนี่ยอุดมไปด้วยดินตะกอนเป็น ชั้นหินใหม่นะฮะทรัพยากรแร่จะมีอยู่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ นะครับแต่ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยภูมิภาคภาคกลางเนี่ยถือว่ามีทรัพยากรป่าไม้น้อย นะครับส่วนใหญ่อยู่ตอนบนของภูมิภาค ก็อยู่ในส่วนของภาคกลางตอนบนซึ่งต่อเนื่องมาจากภาคเหนือ นะฮะ ด้านทรัพยากรการท่องเที่ยวเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำโบราณสถานที่เป็นมรดกโลกอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ แต่ก็มีวนอุทยานด้วยเช่นกันอย่างเช่นห้วยขาแข้งในจังหวัดอุทัยธานี นะครับในส่วนของประชากรเนี่ยภาคกลางเป็นภาคที่มีประชากรมาก เป็นอันดับ2นะครับรองจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งข้อมูลในปีพุทธศักราช 2557 เนี่ยประชากรภาคกลางเนี่ยมีทั้งสิ้น 20,085,971 คน หรือคิดเป็น 220 คนต่อตารางกิโลเมตรนะครับแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากการอพยพเข้ามา ทำงานในเมืองใหญ่ นะฮะก็อย่างที่ปรากฏอยู่ภาคกลางคือศูนย์กลางของประเทศที่มีศักยภาพมากมีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง มีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครที่เป็นจังหวัดติดทะเล มีท่าเรือนะครับ จึงมีการทำประมงครบ ทั้งประมงน้ำจืดและประมงน้ำเค็ม มีการทำนาเกลือด้วยพูดถึงนาเกลือ นักศึกษา จะนึกถึงจังหวัดไหน ถ้าเกิดเป็นผมนะฮะพูดถึงนาเกลือผมจะนึกถึงสมุทรสาคร นะครับ อีกทั้งในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยยังเป็นแหล่งที่ตั้งเป็นพื้นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมถือว่าเยอะนะครับกระจุกกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆทั้งนั้น นะฮะ นักศึกษาตามทันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าตามทันเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะฮะ ภาคตะวันออก ครับ เป็นภูมิภาคที่มีขนาดเล็กที่สุด มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มตอนกลางของภาคเป็นทิวเขา ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาเป็นหุบเขาแคบๆนะฮะทรัพยากรดินเนี่ยในภาค ตะวันออกเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์มากสักเท่าไหร่เพราะเป็นดินร่วนปนทราย เหมาะแก่การปลูกพืชสวนพืชไร่เช่นทุเรียน เงาะมันสำปะหลังอ้อยเป็นต้นนะฮะมีการทำนาในบางพื้นที่ซึ่งมักจะอยู่ในบริเวณตอนปลายของแม่น้ำบางปะกง นะทรัพยากรน้ำก็เช่นเดียวกัน เป็นภูมิภาคที่มีทรัพยากรน้ำอุดมสมบูรณ์แต่มีการสะสมน้ำในแม่น้ำที่น้อยมากเนื่องจากแม่น้ำส่วนใหญ่มักจะเป็นแม่น้ำสายสั้นๆทำให้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยมักจะขาดแคลนน้ำจืด เพราะมีน้ำทะเลเนี่ยเข้ามาผสมทำให้เกิดเป็นน้ำกร่อย ทรัพยากรแร่เนี่ยมีอยู่บ้างประปรายแต่ที่ ขึ้นชื่อเลยของภาคตะวันออกเนี่ยคือแร่มีค่าทั้งหลายที่เราเรียกว่าแร่รัตนชาติ โดยเฉพาะที่ขึ้นชื่อเลยก็พลอยเมืองจันทร์นะฮะจันทบุรีนะครับพลอยเมืองจันทร์เนี่ยเป็นสา นับเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศที่สำคัญเลยนะฮะมีชื่อเสียงนะครับทรัพยากรป่าไม้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าตอนกลางของภูมิภาคเนี่ยจะเป็นทิวเขา นะฮะก็จะมีป่าดงดิบ และเนื่องจากว่าอยู่ติดกับชายฝั่งจึงมีป่าชายเลน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีอัตราการลดลงอย่างต่อเนื่องจากการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งข้อมูลกรมป่าไม้ในปีพุทธศักราช 2561 เนี่ยพื้นที่ป่ามีทั้งหมด 5,126,835 ไร่นะคิดเป็น 22.44% ของทั้งประเทศ นะครับทรัพยากรด้านท่องเที่ยวด้านการท่องเที่ยวเนี้ยนับเป็นภูมิภาคที่มีทรัพยากรด้านการท่องเที่ยว ทางธรรมชาติ โดยเฉพาะในเขตชายฝั่งและเกาะแก่งต่างๆนะครับ ในส่วนของประชากร นับเป็นภูมิภาคที่มีประชากรค่อนข้างเยอะ เป็นภูมิภาคที่เล็กแต่ประชากรถือว่าเยอะนะครับ เนื่องจากการย้ายถิ่นเพื่อประกอบอาชีพ ก็อย่างที่บอกว่าภาคตะวันออกเนี่ยมันต่อเนื่องจากภาคกลางนะมันอยู่ใกล้ๆกัน นะครับการขยายตัวของเขตอุตสาหกรรมก็จะมีสูง รวมถึง ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นเหตุจูงใจให้ผู้คนเนี่ยย้ายถิ่นฐานเข้ามา ประกอบอาชีพทำมาหากินกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดชลบุรี นะฮะประชากรทั้งหมดของภาคตะวันออกเนี่ย ข้อมูลจากปีพุทธศักราช 2560 เนี่ยระบุเอาไว้ว่ามีอยู่ประมาณ 4,743,840 คนนะฮะเฉลี่ยแล้วก็จะตกที่ 140 คนต่อตารางกิโลเมตร นะครับ ด้วยความที่เป็นภูมิภาคที่หลากหลายพอสมควร การประกอบอาชีพจึงหลากหลายด้วยเช่นกัน มีทั้งเกษตรกรรม ประมง ปศุสัตว์ เหมืองแร่รัตนชาติ และธุรกิจการท่องเที่ยว ต่อไปนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภูมิภาคที่ถือว่าใหญ่ นะครับ ลักษณะภูมิประเทศนี้เป็นที่ราบสูงแอ่งกระทะนะฮะยังมีที่ราบลุ่มแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยเรียกว่าแอ่งโคราช นะครับ เป็นที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ที่สุดของภูมิภาคครอบคลุมจังหวัดขอนแก่น นครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และยโสธร ถือว่าใหญ่มากนะฮะ แอ่งโคราช นะครับ ในขณะที่แอ่งสกลนครนะครับ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดอุดรธานี หนองคาย สกลนคร มุกดาหาร และนครพนมนะฮะ ซึ่งทั้งสองแอ่งเนี้ยนับเป็นอารยธรรมโบราณสำคัญของประเทศเลย ผ่านยุคผ่านสมัยไม่ว่าจะเป็นสมัยอาณาจักรฟูนัน ทวารวดี ละโว หรือแม้จะเป็นจักรวรรดิเขมร ซึ่งที่เรารู้จักกันในนามอาณาจักรขอม นะครับ โดยเฉพาะอาณาจักรทวารวดีเนี่ย ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีการขุดค้น มีการค้นพบนะครับแหล่งของอารยธรรมนี้ ทุกจังหวัดเลย และในแต่ละจังหวัดจะ พบได้มากกว่า2แห่งด้วยซ้ำถือว่าเยอะนะฮะ เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณจริงๆเลยนะครับของภูมิประเทศ ทรัพยากรดินนะครับภูมิภาคนี้เนี่ยเป็นดินทรายที่ไม่อุ้มน้ำมีผลผลิตน้อยนะฮะแบ่งพื้นที่ได้3เขตนะครับ ส่วนแรกก็คือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำชีแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขง เป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากนะฮะนิยมปลูกผักปลูกผลไม้และทำนา นะครับ2นะฮะบริเวณลำตะพักลำน้ำนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินทรายใช้ทำนาแต่ผลผลิตน้อย นะครับตัวอย่างเช่นก็ทุ่งกุลาร้องไห้ นะ ในส่วนที่3นะครับบริเวณที่สูงและภูเขา เป็นพื้นที่ประกอบด้วยเนื้อดินที่หยาบและเป็นรูรัง บริเวณนี้มักจะมีป่าไม้นะครับ ซึ่งบริเวณที่สูงและภูเขาเนี่ยก็อยู่ส่วนของ ทางตอนล่าง ของภูมิภาค นะฮะ ทรัพยากรน้ำนะครับในภูมิภาคนี้จะมีปัญหาเรื่องทรัพยากรน้ำเนี่ยมากกว่าภูมิภาคอื่นๆในหน้าแล้งจะขาดแคลนน้ำมากเนื่องจากดินเป็นดินทรายไม่สามารถอุ้มน้ำได้ นะครับดังนั้นภูมิภาคนี้จึงมีเขื่อนเยอะนะฮะเขื่อนที่สำคัญนะครับก็จะมีดังเช่นเขื่อนสิรินธรในจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนอุบลรัตน์ในจังหวัดขอนแก่น เขื่อนจุฬาภรณ์ในจังหวัดชัยภูมิเขื่อนลำปาวในจังหวัดกาฬสินธุ์ เขื่อนลำตะคองและเขื่อนลำพระเพลิงในจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ในขณะที่น้ำบ่อบาดาลเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นน้ำกร่อยและก็น้ำเค็มนะครับ การขุดบ่อเนี่ยต้องขุดใกล้กับแม่น้ำนะฮะขุดใกล้กับแหล่งน้ำเลย และต้องขุดลึกลงไปถึงชั้นหินแข็งถือว่าขาดแคลนน้ำมากนะครับ ทรัพยากรแร่ของภูมิภาคนี้นะฮะเป็นภูมิภาคที่มีแร่โพแทสมากที่สุดนะครับ โพแทสก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์นะฮะใช้ทำปุ๋ยกับโซดาไฟนะฮะอีกทั้งภูมิภาคนี้ก็ยังมีหินเกลือมากที่สุดในประเทศไทย ก็ใช้ทำปุ๋ยอีกอะไรครับนะฮะ ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มักจะเป็นป่าแดงซึ่งเป็นป่าโปร่งอยู่ทางตอนใต้ของภูมิภาค จะเป็นพื้นที่ป่าตะวันออกที่เรียกว่าป่าดงพญาเย็นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทิวเขาพนมดงรักครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด3จังหวัดนั่นก็คือนครราชสีมาสระบุรีและก็บุรีรัมย์ นะฮะ ป่าดงพญาเย็นในอดีตก็คือดงพญาไฟนะครับ อุดมไปด้วยสัตว์ป่า และเป็นแหล่งของ ไข้มาลาเรีย นะครับ ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวเนี่ยภูมิภาค ตะวันออกเฉียงเหนืออุดมไปด้วยแหล่งอารยธรรมโบราณ นะครับแล้วก็แหล่งทรัพยากรธรรมชาติด้านวิวทิวทัศน์ตัวอย่างเช่นภูกระดึงนะครับ ซึ่งในส่วนของอารยธรรมโบราณผมก็ได้พูดก่อนหน้านี้ไปแล้วว่ามีการขุดค้น ขุดพบแหล่งอารยธรรมโบราณเนี่ย ทุกจังหวัดในภูมิภาคนี้เลยนะครับ ในส่วนของประชากรเนี่ยภูมิภาคนี้นับเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดนะครับ ข้อมูลในปีพุทธศักราช 2560 นะฮะ ประชากรที่มีทั้งหมดเนี่ย 22,240,574 คนนะครับ แต่ก็เป็นภูมิภาคที่มีการถ่ายเทประชากรที่เยอะพอสมควรนะฮะ ถ่ายเท อพยพ โยกย้ายเพื่อ ไป หางานทำนะครับ ส่วนใหญ่ประชากรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะไปกระจุกกันอยู่ที่แอ่งโคราชนะฮะบริเวณลุ่มแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลนะครับ การประกอบอาชีพของประชากรในภูมิภาคนี้ ก็จะเป็นการเพาะปลูกพืชทนแล้งเช่นข้าวโพดมันสำปะหลังใบยาสูบ การเลี้ยงสัตว์ก็มีนะฮะการเลี้ยงโค นะครับเลี้ยงโคนมนะฮะ อุตสาหกรรมก็มักจะเป็นการแปรสภาพผลผลิตทางการเกษตร อย่างเช่นมีโรงสีข้าวโรงงานมันสำปะหลังอัดเม็ดนะฮะ ทีนี้เข้ามาสู่ภูมิภาคสุดท้ายนะครับนั่นก็คือภาคใต้ นะฮะภาคใต้เนี้ยจะเป็นภูมิภาคที่ขนาบข้างด้วยทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับ มีทิวเขาสูงทอดยาวจากทางเหนือจรดใต้ ซึ่งทิวเขาที่สำคัญเนี่ยก็ได้แก่ทิวเขาสันกาลาคีรีทิวเขานครศรีธรรมราชและทิวเขาภูเก็ต นะครับทรัพยากรดินเนี่ยในภูมิภาคนี้จะประกอบด้วยดินสี่ลักษณะ ก็คือ 1 ดินบริเวณชายฝั่งซึ่งเป็นดินทรายเหมาะกับการปลูกมะพร้าว 2นะครับเป็นดินบริเวณที่ราบเป็นดินที่ราบลุ่มแม่น้ำนิยมทำนา ซึ่งจะทำกันเยอะในเขต นครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุงนะฮะ บริเวณที่ดอนนะครับส่วนนี้เนี่ยระบุชนิดดินไม่ค่อยจะได้เป็นดินที่ผสมปนเปกลายเป็นดินร่วนนะครับนิยมปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา บริเวณที่เป็นภูเขาสูงนะครับบริเวณที่ 4 ส่วนที่4เนี่ยเป็นดินปนหินนะครับไม่เหมาะแก่การทำเกษตรนะฮะแต่อุดมสมบูรณ์เพราะมีฝนตกเกือบตลอดทั้งปี ทรัพยากรน้ำนะครับ จะมีแม่น้ำสายสั้นๆแต่อุดมสมบูรณ์นะฮะเนื่องจากมีฝนตก เกือบทั้งปีเลยที่ผมได้พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ โดยแม่น้ำสายสำคัญเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 แม่น้ำตาปี มีแม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำโกลกนะครับ ในส่วนของทรัพยากรแร่เนี่ยที่สำคัญเลยของภาคใต้เนี่ยก็จะมีแร่ดีบุกนะครับซึ่งพบมากในจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตนะครับในอดีตนะความภูมิใจในอดีตของชาวภูเก็ตเลยนะครับเมืองแร่ดีบุกนะฮะ ซึ่งแร่ดีบุกเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเคลือบโลหะเพื่อป้องกันการกัดกร่อนนะครับ รวมถึงทังสเตนที่พบมากในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะอันนี้ใช้ทำเหล็กกล้านะครับเป็นส่วนผสมใช้ทำเหล็กกล้า แร่เหล็กฟลูออไรด์ยิปซัมลิกไนท์นะฮะทรัพยากรป่าไม้เนี่ยในภูมิภาคนี้ มักจะเป็นป่าดงดิบและป่าชายเลน ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเป็นภูมิภาคชายฝั่งทะเลนะฮะป่าชายเลนจึงมีเยอะ มีความอุดมสมบูรณ์ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับฝนตกเกือบตลอดทั้งปีภาคใต้มีแค่2ฤดูนะฮะฤดูฝนกับฤดูร้อนนะครับ ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวเนี่ย ภูมิภาคใต้เนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีทั้งอุทยานแห่งชาติ แล้วก็ชายฝั่งทะเลเกาะแก่งต่างๆนะฮะ เป็น ภูมิภาคที่ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของประชากรเนี่ยมีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นตามที่ราบชายฝั่งตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดปัตตานีนะฮะเพราะในส่วนนั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ราบผืนใหญ่เลยนะครับ การประกอบอาชีพของประชากรเนี่ย อาชีพเกษตรกรรมนะครับหลักๆเลยก็จะมียางพาราปาล์มน้ำมันมีสวนผลไม้นะฮะความอุดมสมบูรณ์ของดินมีสูง มีฝนตกเกือบตลอดทั้งปีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ การประมงเลยก็จะเน้นประมงน้ำเค็มนะฮะซึ่งจะทำกันทุกจังหวัดเลยที่อยู่ติดกับชายฝั่งทะเล นะครับ การท่องเที่ยวนะครับ ด้วยที่ว่าเป็นภูมิภาคชายฝั่งทะเลนะฮะธุรกิจท่องเที่ยวจึงเน้นไปที่การท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติ เช่นเกาะต่างๆซึ่งภูมิภาคนี้ก็อย่างที่ผมบอกเอาไว้ในตอนต้นว่าทำรายได้จากการท่องเที่ยวนี้ได้มากกว่าภาคอื่นๆในประเทศไทย นะครับ ข้อมูลไหนที่ผมกล่าวเอาไว้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้และความรู้มีการปรับปรุงพัฒนาเสมอ เหมือนกาลเวลานะครับเดินหน้าไม่ถอยหลังฉันใด ความรู้ก็จะไปข้างหน้าพัฒนาไม่ถอยหลังฉันนั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ